นะครับก็รับส่วนลดนะครับออกกำลังกายก็
ตอนนี้มันดีขึ้นสักทีแล้วนะเรายักหรือไม่ อ๋อพี่แหละใส่สมัครหน้าดีขึ้นสักทีแต่ว่าอย่างอันตรายอยู่เลย เอา อ๋อแล้วครับ
ผู้ว่าต้องมาเยี่ยมด้วย
มาเยี่ยมด้วย อร่อยตอนนี้ดีขึ้นสักทีนะแต่ว่าอย่างจำเป็นเลย ยังเลยใส่มา ดีขึ้นสักทีนะไม่อยู่ในใจ นายกรู้จักก็แล้ว เป็นนะ เอาใส่หมักเลย ยังเร็วนะ ยังเร็วไหม ยังเร็วสั่งกันเลย จมูก โอ้โห ได้เร็วสั่งไหมไม่ยกได้แล้ว ไม่สะดวกนะไอ้นี่มันใช้ได้ไม่นานแต่อีกอัน มันมีสองแบบหลักๆ
ในขณะนี้นะครับ ผู้ว่าทรงพล สวาสดิ์ธรรม และก็ท่านนายกประสงค์บริรักษ์นะครับ และก็รองนายก
โอกาสไปมาเยี่ยมกันผู้ว่าใหญ่มา
นะครับแจกจ่ายฟรี นะครับก็
แสดงว่านายกมาบ่อยรู้จักนี่ ครับผู้ว่า เป็นว่าใช่เล่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อวันนี้เขาลงรถอยู่พอดีที่ไหนคาเซ่ไหม
ฉันอยู่แถวมุกแกค่ะ
พอดีรถให้อยู่ในเล่นหน่อยก่อน ปลอดภัยว่าเพื่อน โอ้ดี
การนะครับพี่ด้วยนะ เอาให้แม่ด้วยนะเอานี่ไว้ด้วย นี่ใส่ไว้บ้างนะเอาให้แม่ด้วยนะ ว่า
พยายามอยู่แต่ในบ้านอย่าเดี๋ยวออกนอกบ้านก่อนตอนนี้นะคุณมันมา ได้